สวัสดีค่ะทุกคน แขมาแล้ว ขออนุญาตพูดเบาๆ เนาะ แขมาแล้ว แขมาเจอผักกระโดนค่ะ ผักกระโดนน้ำเนาะค่ะพี่ๆ ผักกระโดนน้ำแบบบ้านเราเนาะ แต่ที่แปลกคือ มันเป็นผักกระโดนน้ำแบบพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะพี่ๆ แขไม่เคยเห็นเนาะค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก แปลกมาก นี่ค่ะ คือช่อดอกของเพิ่นเนาะค่ะ ปกติที่น้องแขไปเก็บ จะช่อเล็กๆ เนาะค่ะ ดอกช่อเล็กๆ ช่อดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ ช่อใหญ่มาก น่าจะประมาณเกือบ 2 ฟุตได้เนาะ ช่อนี้เนาะ ดอกใหญ่มาก อันนี้คือดอกที่บานแล้ว แล้วเขาก็ร่วงลงมานะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ดอกจะเป็นแบบนี้เนาะ ดอกใหญ่มาก บ่คือผักกระโดนโคกบ้านเฮาเนาะค่ะ แล้วให้น้องเก่งใส่เบิ่งหมากเนาะค่ะ ไฮไลท์ของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะคือหมากกระโดนเนาะ หมากของเพิ่นเนี่ยค่ะ นี่หมากผักกระโดน ถ้าผักกระโดนโคกบ้านเฮาหมากก็จะเป็นป่อๆ ปุ่มๆ เนาะค่ะ เป็นป่อเป็นป่อกอดกันเนาะ แต่อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าเพิ่นเป็นผักกระโดนน้ำเนาะ หมากเพิ่นสิเป็นสายลงมาแบบนี้เลยค่ะ ต้นแบบใหญ่ ใบก็ใหญ่เนาะค่ะพี่ๆ เบิ่งเลยค่ะ ใบเบ้อเร่อเลย นี่ก็อีกดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ลูกหนึ่งเนาะ โอ้โห น้องเก่งเพิ่งเคยเห็นผักกระโดนน้ำยักษ์เนาะค่ะ ป๊าด ไม่เคยเห็นนี่ ช่อเบ้อเร่อเลยค่ะ ใบก็ใหญ่เหมือนผักกระโดนป่าเลย กินได้เด้อค่ะ น่าจะเป็นคนละสายพันธุ์ ดูยอดค่ะ ยอด ยอดใหญ่มาก นี่นะคะ เบิ่งมือแขเนาะ เบิ่งในยอดเพิ่นนะคะ ยอดผักกระโดนเนาะ ป๊าด ใหญ่มาก ผักกระโดนน้ำ เพิ่งเคยเห็นผักกระโดนน้ำใหญ่ปานนี้ หมากก็แปลกๆ เนาะค่ะ บ่เคยเห็นเนาะ นี่ค่ะ หมากของเพิ่น เดี๋ยวน้องเก่งจะกลับไปบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายอันผักกระโดนน้ำที่น้องเก่งเคยไปเก็บให้เบิ่งว่าหมากเพิ่นน้อยๆ เนาะค่ะ คล้ายๆ กันนี่แหละค่ะ แต่หมากเล็กๆ เนาะ ดอกก็จะเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่แบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้นเพิ่นบักใหญ่เนาะ ไปแล้วค่ะพี่ๆ เอาของแปลกมาให้ดูอีกแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ